ได้มาตรฐาน ISO Class สาม และให้ค่า Pressure Dew Point ที่ต่ำถึง ลบยี่สิบ องศาเซลเซียส D sixteen hundred S F Sub-freezing Refrigerant Dryer คือคำตอบที่ใช่สำหรับอากาศอัดคุณภาพสูงของคุณ ออกแบบมาเพื่อใช้งานอย่างหนัก ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำทำให้มีขนาดเล็กลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์และทำงานเข้ากันได้ดีกับคอมเพรสเซอร์ทั้งแบบ Oil Free และ Oil Lubricated ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายรวมในการเป็นเจ้าของได้อย่างชัดเจน ด้วยระบบ Dual Column ที่มี Active Sub-Freezing Unit และ Regenerating Unit ช่วยกำจัดความชื้นออกจากระบบได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้มั่นใจว่าคุณจะได้อากาศที่แห้งสนิท และมีประสิทธิภาพสูงสุดอยู่เสมอ เทคโนโลยีอันชาญฉลาดนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยให้การทำงานของเครื่องจักรราบรื่นเท่านั้น แต่ยังช่วยยืดอายุการใช้งานอุปกรณ์ และป้องกันความเสียหายที่เกิดจากความชื้นได้อย่างแท้จริง เลือก D sixteen hundred S F Sub-freezing Refrigerant Dryer เพื่อปกป้องการลงทุน และเพิ่มประสิทธิภาพให้กับธุรกิจของคุณ ติดต่อตัวแทนจำหน่าย Ingersoll Rand ใกล้บ้านคุณได้แล้ววันนี้